ที่วันนี้จะชวนพี่มาคุยเพราะว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้คนเดี๋ยวนี้หลายๆคนเขาจะจำพี่ได้จากครัวคุณต๋อย
ใช่
แต่มันมีอันนึงที่ผมเชื่อว่าเด็กยุคใหม่สมัยนี้อาจจะไม่ทันละคือตลกคาเฟ่
โอ้ไม่น่าทัน
ของพี่พี่เริ่มกี่ตอนอายุเท่าไหร่นะพี่
13
13ใช่ไหมฮะ
13ครับ
โอ้โหพอตอนนี้พี่42ก็เกือบ30 ปี
ไม่ปีนี้28ครับ
ครับ
<laughs> อย่าทำอย่างนี้ที่28เอง
ตอนซึ่งมันนานมากแล้วเหมือนกันพูดว่าให้ฟังว่ามันเป็นยุคคาเฟ่ยุคท้ายๆลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเพื่อคนรุ่นใหม่ที่เขาไม่ได้ทันคาเฟ่บรรยากาศของคาเฟ่มันคืออะไร
นะ เป็นสถานที่หนึ่งที่มันเป็นความฝันของคนต่างจังหวัดความฝันของเขาคือได้ไปนั่งดูตลกคาเฟ่จริงๆคนจะไปดูตลกได้ต้องเป็นยังไงหนึ่งถูกหวย
ถูกหวย
ถูกหวยถูกหวยรวยเบอร์นี่คือท่านมุก200,000 300,000ไปดูพาไปดูตลกคาเฟ่
เฮ้ยงั้นเหรอพี่เมื่อก่อน
ใช่หนูจำได้เลยว่าตอนนั้นปี 2538 39 หนูยังโชคดีที่หนูเข้ามาแล้ว
ครับ
ทันช่วงตลกรุ่งเรืองตลก fever
ตอนพี่เข้ามาพี่เข้ามายังไงนะฮะตอนที่พี่เข้ามา
ก็เดินเข้ามาครับตอนแรกจะคลานเข้ามาโกหกคนอื่นไม่
<laughs> อย่างครับเหมือนว่าเข้ามาทำงานนะเป็นตลกคาเฟ่ยังไงตอนนั้น
อ๋อ ตลกอยู่เรื่อยไป <laughs> คือ
<laughs>
ต้องบอกก่อนว่าหนูอยู่วัดหลวงปู่พิมพาเสร็จปุ๊บจะถึงวันเกิดของหลวงปู่ลูกศิษย์ก็จะต้องไปร่วมกันจัดงานคนในวงการนี่เยอะแยะมากมายหลวงปู่ก็อ่ะ ก็ร้องลิเกหนูก็ร้องลิเกร้องลิเกร้องลิเกแล้วก็เขาเรียกคำลง ของลิเกคือถ้าไม่กลัวหลวงปู่ท่านจะโกรธหนูจะขายโบสถ์แต่งเมียงโอ้โหทุกคน
คนชอบ
หัวเราะหลวงปู่ก็เลยบอกว่าอ่ะใครอยากจะเอามันไปอยู่ด้วย
โอ้หลวงปู่ฝากให้เลย
ฝากเลยใครอยากจะหลวงปู่ด้วย
<laughs>
ตอนนั้นหนูคล้ายๆอาจุ๋มจิ๋มเข็มเล็กไอดี้เนี่ยเคยเป็นลูกติดเคยแบบอยู่ในคณะอาจุ๋มจิ๋มมาก่อน พออาจุ๋มจิ๋มตายเอ็ดดี้ผีน่ารักก็เลยมาตั้งคณะของเอ็ดดี้เอง
ครับ
หลวงปู่ก็เลยบอกว่าไอจิ๋มเนี่ยมันเคยเลี้ยงไอเอสมาหลวงปู่ก็จับเราเนี่ยปู่ว่าไอจิ๋มยังไม่ตาย
ครับ
อ่ะเอสมึงเอาไปเลี้ยง
ผมถามทีตอนนั้นผมกำลังจินตนาการว่าผมอายุ13เป็นเด็กวัด แล้วอยู่ดีๆผมก็โดนหิ้วไปทัวร์เหนือ
ใช่
มันรู้สึกยังไงครับตอนนั้น
ความรู้สึกนั้นไม่ได้รู้สึกเอาเว้งเคว้งคว้างร่องรอยอะไรแต่
นะครับ
ความรู้สึกมันมีสิ่งที่มันเป็นพลังให้เราไปถึงนั้นคือชีวิตครอบครัวฉันต้องดี
ชีวิตครอบครัวต้องดี
ขึ้น หนูเกิดมาจากครอบครัวยากจนพี่โค้ดสัตว์โลกอะพี่มันมักจะเอาตัวรอดได้เสมอ
ครับ
ในยามที่อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ถ้ามันจะต้องใช้วิธีทุกวิธีที่ทำให้ชีวิตมันรอด
ครับ
ดำรงอยู่ได้นะครับหนูก็โอเคไปอยู่กับไอดีเขาก็จะบอกเหมือนนักฟุตบอลเข้าไปใหม่ก็เดี๋ยวมึงเล่นอย่างนี้นะ
บอกแผนหน่อยบอกแผนหน่อย
บอกแผนมึงเล่นอย่างนี้นะอย่างนี้นะจะสร้าง character หรือสร้างมุมมองสร้างตัวตนให้กับคนดู
ตอนนั้นเขาจะสร้างพี่เป็นยังไง
หลานไอดี
อ่
หลานผมเนี่ยหลานผมวันนี้ผมมีหลานมาโชว์
านผม โอเค
มีตัวตนขึ้นมาคือสร้างชื่อโกะแต่ยังไม่ได้ชื่อโก๊ะตี๋นะชื่อไอ้โกะธรรมดา
ตอนแรกเรียกโกะก่อน
โกะอย่างเดียวเพราะหนูชื่อโกะ
ครับ
ก็โอเคเล่นก็ฮาฮาฮาทีนี้แล้วการเดินสายเนี่ยมันมีระยะเวลาของมันพอเข้าหน้าฝนปุ๊บเนี่ย
ครับ
ต้องหยุด นักร้องก็กลับมาทำเพลงใหม่
ออกมาออกอัลบั้มเข้าอัลบั้มทำอัลบั้ม
ออกอัลบั้มเข้ากรุงเทพมาเพื่อออกอัลบั้มสมัยก่อน
แล้วระหว่างที่ตอนพี่เก็บตัวพี่ทำอะไร
หนูไม่ได้เป็นนักร้อง
แต่ความเป็นตลกพี่ต้องทำอะไรป่ะ
ก็ใช่ไงหนูก็เข้ามาเล่นตัวคาเฟ่
นั่นคือก้าวแรกที่เข้ามาอยู่ในคาเฟ่คาเฟ่แรกของพี่คือที่ไหน
ถูกต้อง คาเฟ่แรกของหนูก็คือดาราคาเฟ่
ดาราคาเฟ่
ที่หนูจำไม่ลืมเลยนะดาราคาเฟ่นี่มันเป็นที่ที่แบบว่าคนมาต้องเข้ามาดูแล้วหลับตาแล้วนึกถึงภาพว่าตอนนั้นอ่ะมันมีประตูกระจกปุ๊บพอตลกขึ้นแทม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  พนักงานจะมาล็อกประตู
ประตูทางเข้าเหรอฮะ
ทางเข้าเนี่ย
ทำไมอ่ะพี่
ข้างนอกก็คือจะเข้าไปดูตลกไงแต่โต๊ะมันเต็มอ่ะพี่หลับตานึกสภาพนะเหมือนไปคอนเสิร์ตเขาใหญ่แล้วแบบว่า
อืม
พนักงานเสิร์ฟต้องแบกแป๊ะซาปลาช่อนอยู่เงี้ยหลังร้อนครับหลังร้อนครับหลังร้อนแล้วเบียดกันแบบอยู่เงี้ยคือแบบคือ
อ้าว เพราะว่าโต๊ะมันคือ 40-50 คนคนนั่งเต็มคนยืนเต็มพนักงานเต็มเด็กเสิร์ฟเด็กชงเหล้าเด็กอะไรเต็มไปหมด
แน่นหมด แน่นหมด เพราะฉะนั้นข้างนอกไม่ให้เข้าข้างในไม่ให้ออก ครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ไปตอนตลกเล่นเนี่ยปิดล็อก
คืนหนึ่งนี่มันคือกี่คณะกี่รอบอะครับ
เริ่ม2 ทุ่มนะฮะ2 ทุ่มมาร้องเพลงแล้วมันมี3 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3เมื่อก่อนคาเฟ่เนี่ยมันเปิดยันตี 5ตอนที่หนูเล่นตลกคาเฟ่เนี่ยพี่ว่าหนูเล่นมากสุดคืนหนึ่งกี่ที่พี่
ถ้าเป็นนักร้องยุคนี้ก่อนผมคิดถึงนักร้องโชว์เนี่ย
หนู นักร้องโชว์
สมมติคืนหนึ่งไป2ที่นี่ก็แหกแล้วนะหมดแรงละ
พี่ดาวว่า2มากกว่านั้นให้ดาวอีกที
2อ่ะ 3 4โชว์มั้งพี่เยอะมากนะ
12 ที่
ป้า
12 ที่แต่ต้องบอกก่อนว่าตลกคาเฟ่ในยุคนั้นน่ะเวลาเล่นคาเฟ่น่ะหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยเขาจ้างหลักหมื่นหรือเปล่าไม่ใช่นะคาเฟ่แต่ละที่แต่ละที่เนี่ยตลกใหญ่เลยนะต่อให้เป็นเชิญยิ้มทั้งคณะเนี่ยเต็มที่ไม่เกิน 3,500แต่เพียงแต่ว่าเราใช้อาศัยวิ่งเอา12 ที่ที่วิ่งยังไงสมมติว่าเราจะมี list ละ1 2 3ถึง12เริ่มแต่6 โมงเย็น ไปเริ่มที่นี่ก่อน6 โมงเย็นเสร็จปุ๊บพอขึ้นเล่นปุ๊บตลกคณะนึงเนี่ยมันจะมีหัวหน้าคณะ
พี่พูดเรื่องนี้ดีเลยผมกลับมาถามพี่รอบนึงตลกคณะหนึ่งเนี่ยไซส์ของตลกหนึ่งคณะเนี่ยมีประมาณกี่คน
อย่างต่ำต้อง4 คน
อย่างต่ำอันนี้คือกำลังพูดถึงว่าต่ำสุดถ้าคุณจะไปโชว์กันเนี่ย4คนประกอบด้วยอะไรบ้างฮะ
ตลกมันมีตัวปูตัวปูคือขึ้นมาก่อน แทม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 ตัวปูนี่ขึ้นมาเลย สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับชาวคณะโก๊ะตี๋อารามบอยโอ้วันนี้นะครับที่ดาราคาเฟ่ของเรานี่บอกได้เลยว่าพูดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นแวะเล่นมุกนิดนึง
นี่ตัวปูต่อไปครับ
ตัวปูต่อไปก็จะเป็นตัวตบ
พอตัวชงปุ๊บตัวปูปูปุ๊บตัวนี้มาตบ
ปุ๊บตัวปึ้งต้องหาต่อไปก็จะเป็นตัวดิ้น
ตัวดิ้น
ตัวดิ้นคือตัวฮา ไม่ว่าใครจะเล่นเล่นมาพอมาถึงโป๊ะพูดปึ้งต้องฮา นี่เรียกตัวดิ้นคอยมาอยู่ในนั้นแหละนะครับ
จิ๊บจับมาคอยเติม
แล้วก็จะมีตัวเซอร์ไปมาไม่ได้ตบพัวอะไร อย่างเงี้ย อันนี้ก็เรียกตลกตัวเซอร์คณะหนึ่งก็จะมีตัวปูตัวดิ้นตัวตบตัวเซอร์
ตัวตบ ตัวเซอร์อย่างน้อยต้องมีอย่างนี้
ต้องมี
เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ทันตลกอย่างนี้จริงๆพอจะเล่าให้ฟังสัก
ไม่ทัน
character จัดๆสัก3คณะ5คณะมีคณะไหนที่พี่แนะนำไหมที่แบบไปดูเหอะระดับ masterpiece
ถ้า masterpiece นะมันจะมี3 character
ครับ
ตลกเกตเนี่ยคือสถานการณ์เฉพาะหน้าคุณต้องไว คุณต้องเป็นคนรู้ข่าวการข่าวบ้านการเมืองป่าโน้ตนี่ก็เป็นตลกเกต
ป่าโน้ตนี่ถือว่าเป็นตลกเกล็ด
เป็นตลกเกต
เป็นคนที่หัวไวมาก
หูไวมากมันมีตลกเกร็ดใช่ไหมตลกเกร็ดไปแล้วก็คือสถานการณ์เฉพาะหน้า
ครับ ไปเรื่อยๆ
ลุงคนนู้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงต้องเล่นตลกตับตลกตับก็คืออ้าวนะครับผมนะฮะ
ไป
ภาษาอังกฤษมีใครรู้บ้างนะโอ้ยมีใครภาษาอังกฤษมันรู้กันทุกคนอ้าวภาษาอังกฤษนับ1
อ๋อ
2 3 4
อันนี้คือตับเตรียมตับ
นี่ก็เรียกตลกตับ
อย่างชวนชื่นอย่างเงี้ยตลกตับไหม
ตลกชุด
ตลกชุดตลกชุดคืออะไรครับพี่
ตลกชุดคือมีเรื่องราว
อ๋อเหมือนแบบสมมุติว่ามาเป็นคณะเหมือนลิเกมาเป็นเล่น
มีเรื่องราวไม่รู้ว่าจะเป็นละครก็ได้จะเป็นลิเกก็ได้แต่แต่งชุดเขาเรียกตลกชุด
นั่นคือชวนชื่นเลย
ใช่ครับ
ชวนชื่นนี่คือเด่นมาก
ตลกชุดไม่มีใครเกินชวนชื่นกับอีกคณะหนึ่งคืออิสระเดือนเพ็ญ
ถามถึงตลกในดวงใจดีกว่าผมว่าพี่ต้องมีอยู่แหละตลกในดวงใจ3 คน 5 คนก็ได้พี่ชอบ
หนึ่งเลยคือป่าโน้ตหรือหนูเรียกว่าพ่อโน้ต
ครับ
นะฮะตลกแต่ละคนก็มีสโลแกนตลกคนโปรดโน้ตเชิญยิ้ม
อย่างพี่โน้ตเนี่ย
ฮะ
ที่พี่ชอบเพราะ
เวลาแกเล่นตลกแล้วแกสอดแทรกทัศนคติที่ดีๆ
อืม
แกพูดวิธีคิดแง่คิดในการเป็นคำพูดของแกจะมีประโยชน์เขาเรียกว่าตลกคำพูดมีประโยชน์โน้ตเชิญยิ้ม
แล้วมีใครครับที่พี่ชอบ
นักคอมเนี่ยพูดถึงเรื่องพี่คอมแล้วแบบแม่งมันตันๆอยู่อย่างเงี้ยตัวนี้ว่าชีวิตเราอะพี่มันไม่ได้ผ่านเฉพาะแค่ตลกหนูใช้ชีวิตนอกเหนือจากการเล่นตลกกับแกเนี่ยเวลาไม่ได้เข้าฉากเนี่ยหนูก็จะเป็นคนที่จะต้องถอนหนวดงอกให้แก
หรอ
ตัดเล็บตีนขบให้แก
โอ้โห
คือคำพูดไอ้นี่อยู่ในหนังนะบางทีบางครั้งมันเอาไปจากชีวิตจริงนะ
ครับ
สมมติว่าโอ้ยเบาพอหนุ่มเบา <laughs> อะไรเงี้ยคือ หนูถามว่า ตลกที่แบบพูดไม่ต้องใช้คำพูดเยอะตลกที่ไม่ต้องใช้คำพูดเยอะแต่พอพูดมาแค่คำสองคำแล้วคนดูตลกอ่ะ
Number one ประเทศไทย
ถูกต้อง
Number one
หนูให้ไม่มีใครมาแทนแกได้
มีแต่ไปเจอใครก็มีแต่อยากให้แกด่า
ด่ามีคนน้าด่าหน่อยไอ้สัตว์อะไรเงี้ย
ด่าหน่อย <laughs> ด่าหน่อย <laughs> สบายแล้วสบายใจแล้ว
สบายใจ แกแบบ
<laughs> ดีคิดถึงแกเนาะ
คิดถึ
มีแต่คนคิดถึงครับผมชอบมีแต่คนคิดถึงแก
งมาก อีกคนหนึ่งพี่จตุรงค์โพธารามเนี่ยคือหนูจะยึดพี่ลงเป็นไอดอลเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะว่าในการเล่นตลกหรือในการพูดคุยอำคน
ครับ
วิธีการดำเนินชีวิต วิธีคิดแล้วหนูจะบอกให้ว่าพี่ลงนี่นะถ้าแกลงได้รักใครแล้วนะ ยิ่งรักยิ่งด่าพี่ลงไม่เคยชมหนูเลย ตลอดชีวิตที่หนูรู้จักกันมาตั้งแต่ไอ้เฟิร์น8 ขวบ9 ขวบตอนนี้ไอ้เฟิร์น30 กว่าแล้วเนี่ยครั้งหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าชีวิตนี้กูนอนตายตาหลับแล้ว คือหนูรับคำชมจากพี่จตุรงค์ตอนนั้นเป็นคอนเสิร์ตของหนู
ครับ
คอนเสิร์ตโก๊ะตี๋อารามบอยคอนเสิร์ตแบบโก๊ะโก้พี่ลงเขาเห็นนั่นแหละ เขาเห็นนั่นแหละว่าเราไปซ้อมกับเขาที่ตึกแกรมมี่นะคือหนูกลับบ้านตี 3ทุกวัน
ครับ
มาว่างกี่ชั่วโมงว่างกี่ชั่วโมงอ่ะมาซ้อมเต้นที่แกรมมี่
ครับ
มานู่นนี่อย่างเงี้ยพอคอนเสิร์ตมันจบในรอบ finale วันสุดท้ายรอบที่2แล้วแกก็เดินมากอดหนู พี่ลง
ครับ
ใช้ชีวิตไม่เคยจะมากอดกันเนี้ยโอ้ยพี่รักไม่เคย
ไม่มีเลยไม่เคยจะมาชมไม่เคยจะมากอด
แกก็เหมือนขอบคุณจตุรงค์มกจกแกก็เดินไปแล้วก็ขอบคุณคนดูแล้วก็เดินหันกลับมาหนูก็ยืนอยู่เงี้ยแล้วก็หันกลับมาแล้วแกก็มากอดหนู
ครับ
แล้วก็แกกระซิบข้างหูว่า มึงเก่งมากไอ้น้อง
เต็มมากเลยเนาะ
โอ้พี่ ชั่วโมงนั้นเนี่ยพูดตอนนี้หนูยังขนลุกอยู่แบบว่าคือกับคนคนหนึ่งที่เขารักเราเหมือนน้องเหมือนนุ่งรักเหมือนแบบว่าแล้วเขาด่าเรามาตลอดเวลาเราไม่ดี
ครับ
แต่วันวันหนึ่งในวันที่เขาชมอ่ะคำพูดแค่แบบมึงเก่งมากไอ้น้องเนี่ยพี่
อืม
มันแบบโอ้โหมันโคตรทิ่มหัวใจมันแบบ หนูจะพูดยังไงอะว่าแบบเฮ้ยกูตายตาหลับแล้วกูได้รับคำชมจากคนที่ชื่อจตุรงค์มกจกหรือจตุรงค์โพธารามนี่กูตายตาหลับแล้วเพราะว่า มันต้องใช้เรี่ยวแรงมากแค่ไหนมันต้องใช้อะไรมากขนาดไหนล่ะพี่ถึงจะได้ เอาคำชมจากคำคำหนึ่งจากปากคนหนึ่งที่เขาไม่เคยชมเราเลยทั้งชีวิต
ใช่เข้าใจครับ
คือแบบโอ้โหมันฟินพี่มันฟินแบบหนูขนลุกอ่ะหนูขนลุกแบบหนูก็กอดเขาแบบรักพี่นะรักพี่นะรักพี่นะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอันนี้คือเป็นจุดหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าจะผ่านไปกี่ร้อยกี่ร้อยกี่วันกี่ปีมันก็จะยัง มันจะอยู่กับหนูไปจนวันที่แผ่นดินกลบหน้าหนู
ผมเชื่อว่าไม่ได้แค่พี่ผมเชื่อว่าพี่ลงก็คงมีความสุขเหมือนกันเพราะว่าเขาได้เห็นพี่พัฒนามาขนาดนี้ผมว่าเขา happy มากเหมือนกัน
คือหนูจะบอกว่าไงอ่ะ คือเรามาถึงทุกวันนี้ได้เราก็ถือว่า หนูว่าหนูประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง กับเด็กคนหนึ่งที่เกิดมากระท่อมปลายนาเกิดมาน้ำประปาไม่มีต้องกินน้ำฝนอาบน้ำคลองวันวันหนึ่งหนูได้มามีคอนเสิร์ตของตัวเองแล้วก็ บนเวทีนี้คือ เหมือนผู้มีพระคุณของหนูบุพการีผู้มอบ ทุกๆอย่างให้คำว่าโก๊ะตี๋ได้มาเป็นแบบทุกวันนี้
ครับ
ป๋าโน้ตหนูบอกว่าชีวิตนี้หนูขาดป๋าไม่ได้เพราะว่าป๋าเป็นคนแรกที่ให้โอกาสหนูได้ออกทีวีตอนนั้นหนูเล่นตลกคาเฟ่ก็ เล่าย้อนไปครับแล้วพอมาเจอปุ๊บป๋าโน้ตก็จะบอกเฮ้ยเอสมึงไปเอาเด็กคนนี้มาจากไหนวะ
ครับ
ตลกเขาก็จะคุยกันอะเอสบอกว่าโอ้ผมไม่ได้หลวงปู่ให้มาเฮ้ยดีว่ะเดี๋ยวกูจะทำรายการ ชื่อก่อนบ่ายคลายเครียด เดี๋ยวกูจะทำไก่เป็ด
โอ้ เออ
นี่คือจุดเริ่มต้นถ้าอยากรู้ว่าหนูเข้าวงการมากี่ปีก่อนบ่ายเกิดมากี่ปีแล้วย้อนกลับไปปีหนึ่งนี่คือคำหนูเข้าวงการ
เฮ้ยก่อน ผมจำได้แล้วหลังจากยุคนั้นน่ะ มันก็จะเกิดการอพยพตลกคาเฟ่หลายๆคนก็จะเริ่มเข้าไปจอทีวี
ถูก
เข้าไปเรื่อยๆจากตอนแรกที่ไม่มีรายการทีวีไม่มีพื้นที่ตลกยืนแต่กลายเป็นตลกโอ้โหมีรายการกลายเป็นเรียกว่าสูตรสำเร็จด้วยซ้ำ
รายการไหนไม่มีตลกถือว่าเชย
ถูกต้องยุคนั้นถือว่าตอนนั้นถือว่าล้ำทุกรายการต้องหาตลกเข้ารายการเข้าตลกเข้าตลกแล้วไม่ใช่แค่นั้นตอนแรกจากตลกกลายเป็นแค่ตัวเติมของรายการยุคต่อมาพัฒนาจนรายการตลกเป็นหลัก
ถูกไหมพี่ ต้องมีตลก เป็นหลัก <laughs> ใช่
ของตลกเท่านั้น
ใช่
จากนั้นน่ะเวลามันผ่านไปมันเหมือนจะนานนะพี่แต่สำหรับผมอะมันเร็วมากเลยคืออยู่ดีๆคาเฟ่มันค่อยๆหาย
ใช่
แล้วมันก็หายแล้วมันก็หายแล้วมันก็ไม่มีเลยตอนนั้นมันลงไปยังไงอะพี่
อย่างหนึ่งที่ทำให้ตลกคาเฟ่หายไปคือหนึ่งเวลา กำหนดว่าแค่นี้พอนะ
ครับ
และ เมื่อก่อนเนี่ยเด็ก3 ขวบเด็ก4 ขวบก็เข้าคาเฟ่ได้พอออกนวัตการมาคือเด็กต้องไม่ต่ำกว่าอายุ15
ก็จะหมดภาพของความกระเตงที่ว่าพ่อแม่พาลูกไป
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
งานถูกสละหวยมาทั้งครอบครัวอาม่าอากงมานั่งกันไม่มีละ
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วไม่มีแล้วมันก็จะเพราะแบบเริ่มย่อจำกัดกลุ่มก็ลงมา
ไม่มีละ อยากจะให้พี่แชร์ให้คนรุ่นใหม่ฟังจังเลยว่าเสน่ห์ของตลกคณะตลกเมืองไทยเสน่ห์มันอยู่ตรงไหน
เสน่ห์ของมันจริงๆเนี่ยคือการได้เราได้ดู เราได้สัมผัส ได้หัวเราะแล้วได้เจอกันตัวเป็นๆเพราะฉะนั้นความทรงจำที่มันเจอตัวตัวความทรงจำที่มันเคยได้สัมผัสกัน
อืม
ได้ใกล้ชิดกันมันก็ห่างหายไป
ครับ สุดท้ายเลยผมรู้สึกว่าสำหรับผมผมอาจจะเป็นคนทำงานสายครีเอทีฟคนหนึ่งซึ่งผมก็คงไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่ผมรู้สึกว่าผมจะชื่นชมคนในวงการตลกมากๆเลยเพราะการที่ทุกๆคืนที่พวกพี่ต้องขึ้นไปกดดันตัวเองแล้วก็ต้องทำให้คนที่นั่งอยู่ที่คาดหวังจะมานั่งคนที่เราไม่ได้เขาไม่คาดหวังให้เราตลกเรายังพอนั่นก็ยากแล้วนะแต่คนที่คาดหวังว่าฉันจะมาดูตลก
ใช่ มึงต้องตลกใช่มึงต้องตลกไง
ศาสตร์ของความตลกมันคืออะไร แก่นของมันคืออะไรกันแน่
คือถ้าถามหนูนะฮะความคิดเห็นส่วนตัวคือการเล่นตลกหรือการแสดงตลกหนูว่ามันเหมือนการโคจรของดวงดาวเคยมีคนบอกหนูว่าไอ้หนังเรื่องแสบสนิท
ครับ ครับ
ติดใส่หน้าที่หนูเป็นฉากขี้ในห้องน้ำอ่ะ
masterpiece
เขาบอกโอ้โหไอ้นี่นะ ดูอีกครั้งก็ตลก ถ้าให้หนูมาเล่นแบบนั้นตอนนี้ หนูเชื่อว่ามันไม่ตลกแบบนั้น
มันคือช่วงปีนั้นตอนนั้นวินาทีนั้นมันเหมือนดวงดาวจริงๆ
ถูกต้องแต่หนูบอกพี่มันเหมือนการโคจรมาของดวงดาวว่าเฮ้ยการจะเกิดสุริยุปราคามันเป็นแค่ครึ่งชั่วโมงนะอีก300ปี400ปีหรือ 1,500 ปีถึงจะเกิดสุริยุปราคาที่ท้องฟ้าจะมืดทั้งหมดมันไม่ได้เกิดง่ายๆครับเพราะฉะนั้นหนูว่าความสุขของคนดูคือได้ดูตลกแล้วยิ้มและหัวเราะแต่ความสุขของตลกมันมีความสุขมากกว่าคือเราได้เล่นตลกแล้วเขาหัวเราะให้เราเห็นถ้าเราเล่นตลกแล้วมันฮาแล้วมันฮาตุ้มตุ้มตุ้มแสดงว่านั่นคือการเกิดสุริยุปราคา
เนาะเก่งจังเลยอะผมพยายามคิดถึงตัวเองว่าผมแบบต้องมายืนอยู่แล้วก็แบบทำให้คนแบบมานั่ง40-50โต๊ะต้องมาหัวเราะโอ้ ไม่ไหวไม่ไหวยอมครับยอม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 
แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ